สวัสดีครับ ผม don schellenberg พูดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หก เดือนมิถุนาสองพันสิบห้า ประการแรกก็พูดถึง London Fix นะครับ นั้นได้แก่ ที่เขาปิดราคาในลอนดอนวันศุกร์นะครับ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ หกสิบ เซนต์ ของ Chicago Mercantile Exchange ราคาล่าสุดวันศุกร์ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และก็ แปดสิบ เซนต์ เรารีบแล้วนะครับที่จะดูกราฟ ของทอง แล้วเฉพาะอย่างยิ่ง ที่อยู่ในการเคลื่อนไหวของราคาที่อยู่ในกรอบ สี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ สูงแล้วก็แคบนะครับ แสดงว่ามันลงอย่างแรงพอสมควร โอเคนะครับ price range ของอาทิตย์นี้หมายความว่าจากราคาสูงสุดถึงล่างสุด ก็คือ สี่สิบเอ็ดเหรียญหกสิบเจ็ดเซนต์ก็เยอะนะครับสำหรับ ห้าวันการเทรด สูงสุด หนึ่งพันสองร้อยสี่ เหรียญ แล้วก็ สิบสาม เซนต์ต่ำสุด หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญแล้วก็ หกสิบสาม เซนต์ ราคาส่วนต่างกับราคาของวันศุกร์ที่แล้วมาถึงวันศุกร์นี้อยู่ใน ทางลบนะครับ เงินสหรัฐ สิบเก้า เหรียญแล้วก็ เจ็ดสิบ เซนต์ มีการเคลื่อนไหวพอสมควรนะครับ พอที่จะหากำไรได้แบบสบายหลายอย่าง อย่างอื่นที่จะพูดถึงนะครับ Sto อยู่ในเขต oversold นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ขอโทษนะครับ เพราะว่าจำเป็นอย่างยิ่งอาทิตย์นี้ที่ผมต้องใช้กราฟที่ไม่ได้ใช้ประจำอันนี้เป็นกราฟของ โออันดา นะฮะ แล้วก็เขาไม่มี เอ็ม เอ ซี ดี แบบที่ผมใช้ประจำ แต่ไม่เป็นไร มันมีความหมายเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย เส้นสีน้ำเงินติดๆกันนี้นะครับ ก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันเพิ่งจะเริ่มลง จากศูนย์ ส่วนไอ้เส้นสีแดงนี้นะครับ เป็นเส้นค่าเฉลี่ยของ เอ็ม เอ ซี ดี สีน้ำเงินนั่นนะครับ แล้วก็ทั้งสองลงกำลังทั้งสองเส้นกำลังเข้าไปในเขตต่ำกว่าศูนย์นั่นน่าสนใจนะครับ เอาละครับ เราก็จะดูบทวิเคราะห์ของเรา แล้วก็อ้างถึงเรื่องที่ได้พูดถึงในบทวิเคราะห์ที่ส่งไปให้ท่านทั้งในวิดีโอและก็ในข้อเขียนนะครับ ได้ได้พูดว่ายังมี bias นะครับที่ตลาดน่าจะลงไปข้างล่างอาทิตย์หน้า แต่ทว่าก่อนที่ใครจะทำการซื้อขายขอให้มี การเคลื่อนไหวของราคาที่พิสูจน์เจตนาจริงเอาละครับ observation นี้หมายความว่าที่เราพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในประวัติ ห้า วันการเทรดนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น เขตที่เราได้พูดถึงบ่อยๆว่าจะเป็นเงื่อนไขสำคัญถ้าราคาจะลงไปได้ต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อันนั้นคือโลของอาทิตย์ที่แล้ว จริงหมายความว่าอาทิตย์โน้นไม่ใช่อาทิตย์นี้นะแต่สำคัญกว่านั้นอีกก็คือเป็นเขต ที่เราได้พูดถึงว่าเป็นแนวรับอันหนึ่งได้พูดถึงมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ เอาละครับ แล้วก็เราเห็นว่ามี เส้นแนวโน้มนะ ที่มัน กำลังคล้ายๆชี้ขึ้นไป แล้วก็มันเริ่มย้อนกลับไปจากเดือนมีนาวันที่สิบเจ็ดมาถึงปัจจุบัน วันพุธอาทิตย์นี้ ราคาสามารถที่จะปิดข้างล่าง ราคานี้นะ โอเคนะครับอันนั้น Get Daily สำคัญมากนะครับ ถ้าเรารู้อันนี้อย่างเดียว ก็จะเป็นสัญญาณอย่างสำคัญและอย่างแรงนะครับว่า น่าจะเป็นไปได้ที่ราคายังจะเคลื่อนไหวลงไปสู่เป้าหมายข้างล่างนะครับ ท่านได้เห็นทันหรือเปล่านะ แท่งเทียนญี่ปุ่น อันเดียวกันที่ทะลุลงมานะครับ ใกล้จะถึงเส้น เขตนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นแนวรับนะครับพอใกล้จะถึงแล้วเด้งขึ้นไปทันที นะจากนั้นขึ้นไปแล้วก็ทดสอบเส้นแนวโน้มอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวย้อนกลับไปดูกราฟอีกนิดนึงนะครับ เนี่ย ขอโทษนะครับไม่ไม่สามารถที่จะซูมเข้าไปได้ไกลกว่าใกล้กว่านี้นะครับแต่เราเห็นว่ามีราคาปิดข้างล่างเส้น นี่สำคัญเพราะว่าตั้งแต่ เดือนมีนาแล้วก็เริ่มนับจริงๆจากตรงนี้ ยังไม่มีอะไรจนกระทั่ง รู้สึกว่าเป็นจันทร์อังคารพุธนะครับที่มันลงไปแล้วก็มีราคาปิดแล้วก็พอมันปิดก็ลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับก็เห็นอยู่แล้วนะครับมันลงไปเกือบจะถึง เอส หนึ่ง ของเราซึ่งอาทิตย์ที่แล้วก็รู้สึกว่าเป็น เอส สอง ในราคาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับประมาณนั้นนะ เอาละครับกลับไปดูอีกนะครับ โอเคนั้นเราดูแล้วแล้วก็อันนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเห็นได้ชัดนะครับว่าพวกหมี ก็ได้แย่งอำนาจจาก จากบูลนะครับ แล้ววันพุธเอ้โทษวันพฤหัสสามารถที่จะพิสูจน์อันนั้นได้โดยไม่ข้องใจเลยนะครับ พิสูจน์ยังไงโดยทะลุลงเลย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ในที่สุด ในวันนั้นนะครับ ลงไปได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็ แปดสิบเก้า เซนต์ หลังจากนั้น ราคาก็สวิงขึ้นไปอีกหน่อยที่จะทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ยังอยู่ข้างล่างเขตนี้นะครับซึ่งแสดงว่าเจตนาของเบอร์นะครับก็ยังคงที่อยู่ ในราคาปิดวันนั้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ สี่สิบเก้า เซนต์ การเคลื่อนไหวของราคา วันวันศุกร์นะครับ ก็ ต่อเนื่อง จนกระทั่งมีการพิมพ์ราคาจริงนะครับใกล้ๆ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ซึ่ง เมื่อนั้นนะครับก็เป็น เอส สอง เวลานี้เป็น เอส หนึ่ง นะครับขอโทษนะฮะ แต่ว่าเมื่อที่ที่เราเป็น เอส สอง แล้วก็ retrace หน่อยขึ้นไปในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ เซนต์เอาละครับ outlook ของเรา การที่มีราคาปิดวันศุกร์ใน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ แปดสิบ เซนต์นะครับก็เป็นราคาโล ที่สุดที่มีอยู่ในตลาดทองตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบ เดือนมีมีนาจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็โลนั้นคือราคาปิดนะครับแต่โลไม่เหมือนกันนะฮะซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง เช่นเดียวกันนะครับก็โลที่สุดที่มีอยู่ตั้งแต่ วันที่ สิบเก้า เดือนมีนา ละครับ เวลานี้นะฮะเนื่องจากว่าอาจจะ oversold ไปนิดหนึ่ง ตลาดนี้อาจจะพร้อมที่จะไปข้างๆที่เราเรียกว่า consolidation นะครับหรือว่าอาจจะ pull back ก็ได้ แต่ถ้าว่า ทิศทางของตลาด ที่ น่าจะเป็นไปได้อย่างสูงนะครับ ภายในไม่กี่วันหรือไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะครับก็คือข้างล่างข้างล่างนะครับขอเน้นว่า น่าจะข้างล่าง แล้วมันก็ชัดเจนอีกนะครับว่า เป้าหมายที่ใกล้ที่สุดถ้ามันจะลงไปอีกนะครับก็อยู่ในเขตประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถือว่าเขต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่เราได้พูดถึงเป็นเดือนเดือนแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ใช่ครับมันเป็นไปได้ แต่ไม่น่าจะเป็นไป ที่ตลาดจะ pull back หรือ correction สูงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด อาจจะนิดนึง แต่ไม่น่าจะสูงกว่านั้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นแนวรับที่แข็งแรง เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแนวต้านนะ ขอให้เข้าใจด้วยอีกนะครับว่า อาจจะไม่มี pullback อาจจะมีราคาลงไปต่อเนื่องในวันศุกร์นะฮะ เพราะงั้นต้องพิจารณาให้ดีนะ ถ้ามีราคาปิดต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่ง เอส หนึ่ง ในกราฟวันนี้นะครับ มันจะชี้แจงให้ชัดเจนเหมือนกับว่าตลาดส่วนรวมกำลังแจ้งให้ทราบว่าภายในไม่ช้าไม่นานนะครับ จะถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าดูมุมกลับนะครับ ซึ่งเราน่าจะพูดถึงทุกครั้งนะครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดแล้วยังไงเอาละครับ ถ้าหากว่าไปดูข้างบนนะครับ ถ้าราคาสามารถที่จะปิดสูงกว่า หนึ่งพันสองร้อย เราต้องเปลี่ยนความเห็นของเรา แต่ในความเห็นของเราเดี๋ยวนี้ทัศนะส่วนตัวของผมนะครับ ไม่น่าจะสูงกว่านั้นในเวลาอันใกล้เคียง ในตัวหนานี้นะครับ ขอเน้นว่าเรื่องเงื่อนไขที่ใครๆจะไปสู่ความสำเร็จในการเทรดหรือการลงทุน เราต้องรู้จักแนวรับแนวต้านที่แท้จริงในตลาดเราสามารถที่จะรู้ได้นะครับ แล้วเราต้องรู้จักสัญญาณที่เกิดจากการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวของราคา ซึ่งปรากฏออกมาโดยรูปโดยรูปแบบของราคารูปต่างๆ โอเคนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือ technical ขอเน้นนะครับ ในเรื่องของแนวรับแนวต้าน และขอฝากด้วยความยินดีและความหวังว่าท่านจะได้ดีในการเทรดของท่านในโอกาสต่อไปนะครับ โชคดีทุกคน สวัสดีครับ